MP Variety สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการสรุปเนื้อเรื่องใน อี พี ที่ หก ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ นางเอกทูลว่าหญิงที่ทรงเห็นไม่ใช่พระชายา ตอนนี้มีหลักฐานแล้วว่าทั้งหมดเป็นเรื่องหลอกลวง จากนั้นก็นำช่างเย็บผ้าที่เคยตัดชุดแต่งงานมาเป็นพยาน พระราชาจำได้ เพราะตั้งแต่ยังไม่เข้าพิธีอภิเษกก็ทรงหลงรักพระชายาแล้ว ช่างผ้าทูลว่าชุดแต่งงานราชวงศ์ที่อยู่กับเสนาอันเป็นของปลอม เพราะของจริงตรงกลางจะปักด้วยด้ายสีทอง นางเอกบอกชุดที่หญิงสาวในสระสวมคือของจริง มีคนขโมยชุดไปสร้างเรื่องหลอกลวง แล้วนำของปลอมใส่ไว้ในหีบของเสนาอัน นางเอกเริ่มกังวล หากไม่สามารถทำให้พระราชาลืมพระชายาได้ตลอดกาลจะทำยังไงดี แต่นางก็ไม่ยอมแพ้ ตอนเช้าจึงมาที่สระแล้วขอให้ชินวอนดำลงไปดูข้างล่าง แต่เขาโอ้เอ้ไม่อยากลง เลยโดนนางเอกหลอกให้ตกใจ จนหงายหลังตกน้ำ ชินวอนดำลงไปเห็นแสงวิบวับ ปรากฏว่าเป็นกระจกบานใหญ่เท่าคนบานหนึ่ง นางเอกวิเคราะห์ว่าน่าจะแขวนกระจกไว้พอถึงเวลาก็ปล่อยเชือกให้กระจกตกลงไปในน้ำ เพราะแบบนี้ผีพระชายาจึงปรากฏตัวในที่ที่มีน้ำอยู่ หญิงสาวที่ปลอมเป็นผีน่าจะยังอยู่ในวัง จึงขอให้วอนซังกุงตรวจสอบนางในทั้งหมด โดยเฉพาะคนที่หน้าเหมือนพระชายา นางอยากจะออกไปตามหาด้วย แต่โดนชินวอนสั่งให้อยู่แต่ในห้องเรื่องผีพระชายาปรากฏตัวรู้ไปถึงหูพระพันปี ซังกุงรับใช้ทูลว่าเป็นฝีมือคน และกำลังตรวจสอบพวกนางในอยู่ แม่เลี้ยงนางเอกเสนอให้มีพิธีคัดเลือกพระมเหสีองค์ใหม่ บางทีอาจช่วยปัดเป่าสิ่งร้ายให้หายไปได้ จากนั้นก็แอบส่งข่าวให้เสนาทหาร เขาใช้ให้หัวหน้าองครักษ์ไปจัดการเรื่องนี้ หัวหน้าราชองครักษ์ไปยังสถานที่ตรวจสอบนางใน สันนิษฐานว่าการที่มีคนนอกแฝงตัวมาในวังได้ ต้องมีคนในเป็นผู้ช่วยเหลือ จากนี้ราชองครักษ์จะเป็นผู้สืบสวน ขอให้ศาลหลวงถอยออกมา ไม่เช่นนั้นจะเป็นการทำงานทับซ้อน ชุนซอกมาแจ้งชินวอน หัวหน้าราชองครักษ์ขอให้ถอนกำลัง ชินวอนฝากนางเอกไว้กับลูกน้อง ส่วนตัวเองรีบไปเคลียร์กับราชองครักษ์ ไม่นานราชองครักษ์ก็เข้ามาตรวจสอบนางเอก นางแจ้งว่าชื่อซุนอา เป็นนางในอยู่ตำหนักพระราชา แต่ราชองครักษ์ตรวจสอบมาว่านางในซุนอาล้มป่วยด้วยโรคร้าย จึงคุมตัวนางเอกไป ชุนซอกรีบไปแจ้งชินวอนให้ตามไปช่วยวอนซังกุงขอให้หัวหน้าราชองครักษ์ปล่อยนางเอก ราชองครักษ์แจ้งว่าจากข้อมูลพบว่านางเอกชื่อโซรัง แต่ก็ไม่พบประวัติใดๆ คาดว่านี่ก็ไม่ใช่ชื่อจริงของนาง ทำเอาชินวอนอึ้งไป แต่ก็ยืนยันว่าตอนนี้กำลังตรวจสอบนางในทุกคน ก็เพราะมีคนหน้าคล้ายพระชายาแฝงตัวมา ราชองครักษ์มารายงานว่านางในทุกคนสามารถระบุตัวตนได้ ยกเว้นนางเอกคนเดียว หัวหน้าราชองครักษ์เลยคุมตัวขันทีชากับวอนซังกุงไปสอบสวน จากนั้นก็จับนางเอกขังคุก ชินวอนขอให้นางบอกตัวตนที่แท้จริง จะได้ช่วยให้ออกไป แต่นางก็นั่งนิ่งไม่พูดไม่จา ไม่กล้าบอกว่านางคือเยยอนซอน เจ้าสาวที่เกือบจะได้แต่งงานกับเขาเมื่อเจ็ดปีก่อน เสียงกลองพิธีให้กำลังใจทหารของพระราชาดังขึ้น นางเอกคิดว่าหญิงที่ปลอมเป็นผีพระชายาอาจแฝงตัวอยู่ในหมู่ทหารก็ได้ จึงขอให้ตรวจสอบ ชินวอนกล่าวว่าพิธีอยู่ในความรับผิดชอบของเสนาทหาร ศาลหลวงเข้าไปยุ่งเกี่ยวไม่ได้ แต่พระราชาที่มีอำนาจสูงกว่า แถมยังรู้จักหน้าตาของพระชายาเป็นอย่างดี จะทรงตรวจสอบที่นั่นเองเสนาทหารเห็นพระราชาท่าทางอิดโรย จึงขอให้พระองค์พักผ่อน แต่พระราชาตรัสว่าทรงต้องการให้กำลังใจทหารที่ออกรบด้วยความเหนื่อยยาก ต้องเผชิญกับอากาศหนาวเย็นและมีหิมะตก จึงควรยกย่องทหารทุกนายด้วยพระองค์เอง จากนั้นก็เสด็จลงไปตรวจแถวทหารทีละนาย จนพบทหารนายหนึ่งยืนตัวสั่น รูปร่างอ่อนแอน เปิดหมวกออกปรากฏว่าเป็นหญิงสาวที่มีหน้าตาเหมือนพระชายาอย่างกับแกะพระราชาเห็นก็ตกพระทัย แต่ก็ยังถามหาคนบงการ เสนาทหารรีบออกตัว ไม่รู้เรื่องที่มีคนแฝงตัวมาในหมู่ทหาร พระราชาสั่งการให้ชินวอนควบคุมตัวนางคนนี้ไป ชุนซอกมารายงานว่านางเอกหายตัวไป พระราชาจึงเสด็จไปกำชับทหารที่เฝ้าหน้าตำหนักพระชายา ห้ามใครเข้าไปเด็ดขาด หัวหน้าศาลหลวงทูลว่า หัวหน้าองครักษ์อาจพานางไปยังคุกใต้ดินที่ใช้สอบสวนนักโทษนางเอกโดนทรมานจนสะบักสะบอม หัวหน้าองครักษ์คาดคั้นให้สารภาพตัวตนที่แท้จริง และคนที่พานางเข้ามาในวัง ทันใดนั้นพระราชาก็เสด็จมา แล้วตรัสว่าเป็นคนพานางเข้ามาเอง หัวหน้าองครักษ์บอกว่านางเอกทำตัวน่าสงสัย แถมยังใช้ชื่อปลอมอีก พระราชาแม้จะแปลกพระทัย แต่ก็ไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายนาง ซึ่งถือว่าเป็นผู้หญิงของพระราชา การทรมานนางโดยไม่ได้รับอนุญาต ต้องถูกลงโทษสถานหนักชินวอนควบคุมตัวหัวหน้าองครักษ์ไปขัง นางเอกอ่อนล้าจากการถูกทรมานจนสลบไป ชานยองหญิงที่ปลอมตัวเป็นผีพระชายาถูกจับไปขัง เสนาทหารเกรงว่านางจะสารภาพความจริง จึงสั่งให้คนไปฆ่าปิดปาก ไม่นานนางเอกก็ฟื้นคืนสติ พระราชาโล่งใจที่นางไม่เป็นอะไร แล้วโทษว่าเป็นความผิดของพระองค์ที่อ่อนแอ ทำให้นางต้องมารับเคราะห์เช่นนี้ จากนั้นก็สัญญาว่าจะลืมพระชายาให้ได้ จะไม่ขอให้วิญญาณพระชายาสิงร่างนางเอกอีก นางเอกได้ยินดังนั้น ก็คิดว่าภารกิจของนางจบสิ้นแล้ว จึงจะขอออกจากวัง พระราชาสวมกอดนาง และขอให้อยู่เคียงข้างพระองค์ในชื่อโซลังต่อไป ทันใดนั้นขันทีกับสังกุงเข้ามารายงานว่าหญิงที่ปลอมเป็นพระชายาตายแล้ว แต่คราวนี้ไม่ใช่ที่ตำหนักพระชายา แต่เป็นหน้าห้องของนางเอก หัวหน้าศาลหลวงทูลว่าคนร้ายลงมือที่ห้องของนางเอก เป็นคำเตือนว่านางอาจเป็นรายต่อไป ชินวอนปิดตานางเอกไม่ให้เห็นศพ แล้วให้นางกลับไปพักผ่อน นางอยากจะไปดูแลพระราชา ชินวอนจึงเล่าว่าตอนนี้มีคนตายขึ้นในวัง และทุกปีผู้หญิงที่ใกล้ชิดพระองค์ก็ตายลงทีละคน มาปีนี้ก็ปาเข้าไปเจ็ดคนแล้ว นางเอกจึงเข้าใจเหตุผล ทำไมชินวอนถึงไม่อยากให้นางอยู่ในวัง แต่นางก็ไม่แน่ใจว่าอยู่ข้างนอกจะปลอดภัยหรือเปล่า ชินวอนสัญญาว่าจะเป็นคนปกป้องนางเอง แต่นางก็ยังยืนกรานจะอยู่เคียงข้างพระราชา ชินวอนจนใจจึงพานางไปส่งตำหนักพระราชาด้วยตนเองนางเอกเห็นพระราชานอนไม่หลับจึงเข้าไปเช็ดหน้าให้ ทรงขอร้องให้นางอยู่ข้างกาย นางเอกรู้อยู่แก่ใจ หากยังอยู่ในวังอาจจะต้องตายเข้าสักวัน แถมไม่มีเหตุผลที่ต้องอยู่ข้างพระองค์อีก แต่ก็ยินยอมพร้อมใจที่จะอยู่ต่อ นางเอกบอกชินวอนจะอยู่ในวังต่อไปเพื่อปกป้องพระราชาเช่นเดียวกับเขา แต่ชินวอนกล่าวว่าตอนนี้พระราชาไม่ใช่คนที่เขาเป็นห่วงและอยากปกป้องอีกต่อไปแล้ว หัวหน้าองครักษ์ขอพบเสนาทหารหลายวันแล้ว ก็ยังไม่เห็นเขามาเยี่ยมจนกระทั่งวันนี้ เสนาทหารสัญญาว่าจะทำให้เขาไปสบายที่สุด แล้วนักฆ่าก็ปรากฏตัวขึ้น ชินวอนมาดูที่เกิดเหตุหน้าห้องนางเอก แล้วไปหาหัวหน้าองครักษ์ที่คุก ปรากฏว่าเขาเชือดข้อมือตายแล้ว แต่มีดที่ใช้มีลักษณะเดียวกับนักฆ่าที่ตามฆ่านางเอก จึงขอให้เสนาทหารรับผิดชอบ เรื่องที่ชานยอนปลอมตัวเป็นทหาร เสนาทหารอ้างว่าแม้ตนจะรับผิดชอบสำนักกลาโหม ก็ใช่ว่าจะรู้จักทหารทุกคน และนางก็ฆ่าตัวตายเอง ไม่เกี่ยวอะไรกับตนซะหน่อย ชินวอนกล่าวว่ายังมีอีกคนที่ดูเหมือนฆ่าตัวตาย คือหัวหน้าองครักษ์ที่สนิทกับเขา เสนาทหารปัดว่าตนจะไปสนิทสนมกับหัวหน้าต๊อกต่อยได้ยังไง หากมีหลักฐานก็ขอให้ชินวอนเอาออกมาเลย อย่ามัวแต่พูดลอยๆ พระราชาเสด็จมาสอบถามความคืบหน้า เสนาทหารแซะว่าหากพระราชายังอ่อนแอเรื่องพระชายาอยู่แบบนี้ ก็ไม่น่าจะเป็นกษัตริย์ที่จะดูแลทุกคนได้ พระราชาได้ยินก็กลิ้ว จึงสั่งให้ชินวอนหาหลักฐานทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ออกมาให้ได้ ชินวอนทูลพระราชาว่าชานยอนเป็นนางโลมในวอนจู พระราชาจึงสั่งให้เขาไปที่นั่นเพื่อสืบสวนเรื่องนี้ จนได้รู้ว่าชานยอนถูกลักพาตัวไปเมื่อสิบห้าวันก่อน สอบถามชาวบ้านไม่มีใครเห็นหญิงสาวหน้าตาเหมือนนางสักคน แต่มีโกดังเก็บของน่าสงสัยแห่งหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปดู ชินวอนรีบดิ่งไปทันที ก็ได้เห็นอัญมณีเม็ดหนึ่งตกอยู่จากนั้นตำรวจหลวงก็ค้นพบชุดแต่งงานของจริงที่ปักด้ายทองซ่อนอยู่ในบ่อน้ำวังหลวง พระราชาดูหลักฐานที่ชินวอนรวบรวมได้ ชินวอนเห็นต่างหูข้างหนึ่ง ขาดอัญมณีประดับไป เมื่อใส่เข้ากับเม็ดที่เก็บได้จากโกดังที่วอนจู จึงคิดว่าชานยอนเคยถูกจับขังอยู่ที่นั่น ชินวอนคิดว่าโจรลักพาตัวคงจะมีเอี่ยวกับเรื่องนี้ แม่เลี้ยงนางเอกโมโหที่เสนาทหารไม่แขวนคอนางเอก แต่กลับเป็นชานยอนแทน เกรงว่าหากปล่อยนางไว้ เกิดตั้งท้องให้พระราชาขึ้นมา ก็จะได้เป็นพระมเหสี โดยไม่ต้องเข้ารับการคัดเลือก เสนาทหารคิดว่าถึงทีจะต้องเล่นไม้แข็ง แฮยองตื่นตระหนกที่รู้ว่ามีโจรลักพาตัวอาละวาดจับหญิงสาวในเมืองหลวงไป พวกซอโลเล่าว่าพอโจรลักพาหญิงสาวไปแล้วก็จะทำลายพรหมจรรย์แล้วปล่อยกลับมาบ้าน ทำให้หญิงเหล่านั้นไม่อาจแต่งงานได้อีก แฮยองเห็นดึกแล้วจึงไล่ให้พวกเขากลับบ้านไป พ่อหมอขวัญก็ให้นางรีบกลับบ้านเช่นกัน โชด็อกรอส่งแฮยองกลับบ้าน แต่ก็มัวแต่อายไม่กล้าเอ่ยปาก จนนางต้องเอ่ยขึ้นมาเอง ทันใดนั้นมีชายขี่ม้ามาจับตัวแฮยองไป ชินวอนมาส่งนางเอกที่บ้านพอดี โชด็อกขอให้รีบตามไปช่วย นางเอกกำลังจะเดินเข้าบ้าน แต่ถูกคนเอาถุงคลุมหัวจับตัวไปด้วยเช่นกัน ชินวอนไล่ตามม้าที่จับตัวหญิงสาวไป เห็นรองเท้าลายดอกไม้ที่ซื้อให้นางเอก ก็รู้ทันทีว่านางโดนจับตัวมาด้วย ขันทีชารีบมาทูลพระราชาว่านางเอกโดนลักพาตัวไป ชินวอนเข้าต่อสู้กับโจรนับสิบ โชด็อกโดนโจรจับเป็นตัวประกัน ทันใดนั้นมีลูกธนูพุ่งไปปักอกคนร้ายที่ถือมีดจ่อคอโชด็อก ปรากฏว่าเป็นพระราชาที่ยิงธนูใส่และจัดการคนร้ายที่เหลือ ทหารมารายงานว่าพบการเคลื่อนไหวที่น่าสงสัยแถวแถวกวานักซาน พระราชาจึงสั่งการให้ทหารชั้นยอดจับตาดูที่นั่น ส่วนที่เหลือให้ตามพระองค์มา บัณฑิตผู้หนึ่งนั่งอ่านหนังสือในมือก็กำลังลับมีด ในกล่องด้านข้างมีผ้าผูกผม และเส้นผมของหญิงสาวหลายคนเก็บอยู่ อีกด้านพระราชากับชินวอนมุ่งหน้ามายังรังของพวกโจรเพื่อช่วยเหลือหญิงในดวงใจ แล้ว อี พี ที่ หก ก็จบลง ติดตาม The Forbidden Marriage คู่รักวิวาห์ต้องห้าม อี พี ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ